สบายดีสวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาลูดน้ำบ้านกาอีกคือเก่าหั่นแหละเพราะว่า ฝนตกค่อยๆแล้วตาโอลีเพิ่นรถเปื้อนหลายค่ะว่ะ ก็เลยสิเอาน้ำในหนองมาล้างรถ นี่วิธีล้างรถของเพิ่นออกบ่
ฮะ
ออกอยู่แล้วเนาะ เออจะบ่ใช้แท้โกบมัน วิธีล้างรถแบบ โหดเหี้ยม
เหลือดิ
จะบ่ทางข้างนั้นบัดนี้ บินข้างนั้นมาเต้มัน
เออเฮายังบ่ได้แล้วเลย
ก็เลยมาล้างรถพี่น้องไอ้รถก็เปื้อนแห้งแท้ๆเพราะว่าฝนมันตกขี้บูขี้ตมขี้ อันนี้ แล้วก็เลยบ่ได้ล้างบ่มีเวลามื้อนี้ก็เลยว่า มาลูดน้ำบ้านกาก็เลยเอาน้ำในหนองล้างรถเลย น้ำจะเต็มให้หน้าเลย แต่บ่มีแนวหูบค่ะ มันก็ พอข้างนี้ผัดบ่ บ่ถือแล้ว อ่ารถตัวเองบ่ปลดเลย อ้าวเจ้าน่ะก็สีนใส่ข่อยได้ฮะ ข่อยก็เปียกแล้ว <laughs> โอ้ แต่ว่าบินหนาข้างนี้เข้าไป
ฮะ
ข้างนี้พี่ ถอยหลังขึ้นติ เออเอาข้างนี้นี่ข้างข้างนี้
เหนือ
เออ
เหนือ
เออ สีนจะข้างนี้มัน บัดมันแห้งมันก็เป็นขี้ตมคือกันเราของน้ำขี้ตม มันนอง
เออก็ดีกว่าเก่า
หากแต่ขี้ลิ้นมันออกคือละ สีดให้ขี้ลิ้นมันออกมันโอบหลายโพดฮะ อืม
อันนี้โตให้ไว้ไหน
ฮะ รีขึ้นแล้วบ่ หนามันได้สั่นหนาข้างนั้นนะฮะ ล้างแต่ตูดบ่ล้างหน้า นี่กบหนามันนี่มีแต่ขี้ลิ้นอยู่ในผืนมันหั่นนะ ตะบวงเอ้ย
ข้างหน้าวะวะเนี่ย
อืมถอยลงไปอีก
เดี๋ยว
อืม
เตรียมให้ได้นี่เนาะ
เอออะไรบางทีขี้ลิ้นผุดไปกอบอยู่ สีดใส่รถจะสิบ่ตายบ่ หรือว่าแน่ใด หรือว่ามันบ่ตายบ่ระบบหัวฉีดก็ได้ หัวฉีดพอฉีดน้ำเขามันก็ตายคือกันได้รถเขาว่า
ผมมีแพ้เจ็ดเลย
น้ำจะเต็มให้หน้าเลยล้างรถซื่อๆก็ได้
อย่างแล้ว
คันเมื่อล้างอยู่เฮือนผัดบ่พอสิสะอาดเนาะ มันน้ำมันน้อยเปิดน้อยเดียวก็เบิดน้ำแล้วอันนี้เอาน้ำมันนี่ใช้สีดเอา ขี้ลิ้นมันออกแล้วฮะจังล้างน้ำสะอาดไหมเอา ฉีดใส่แล้วพอแล้วมันน้ำสิเบิดเด้ เฮาสิป้าไว้บ้านกะ
พอเนาะ
อืมพอละ น้ำจะเต็มให้หน้านี่แหละ ตากแดดไปติขอปิดน้ำเลย ขอปิดน้ำ ไปปิดติ
น้ำเตรียมให้หน้าเนาะน้ำรถ
น้ำอยู่เต็มให้หน้านี่พี่น้องเอ้ย เพราะมันออกแห้งเด้ มันบัวบัวบัวออกแห้งโพด เดี๋ยวสิพามาเบิ่งลูกหว้าพี่น้องเอ้ย ลูกหว้าเรือหมักหว้านั่นแหละ นี่ล้างแล้วก็สิประมาณนี้ก็ดีขึ้นหลายเติมแล้วแต่ก่อนขี้ต้มโอบอยู่ขี่รถลุยแต่ขี้ดินพอบ่มีแพ้มีหยังมาเสียดสีแต่ขี้ดินออกเดี๋ยวสิพามาเบิ่งหมักหวาพี่น้องนี่ได้แห้งนี่หมากวันเดียวสิให้เบิ่งว่ามันหมากใหญ่ส่ำใดเนาะกกหมากหวากันหลายกกแต่มันมันสิมีหมากตัวคมตัวฝาดมีหลายแบบแต่ถ้าโต้มสมๆแน่ก็กินกับแจ่วได้ได้พี่น้องเอ้ยนี่หมากหวาพี่น้องหน่วยหมักใหญ่หมักใหญ่หมักหวาก็หน่วยใหญ่พี่น้องเอ้ยเป็นลำๆอยู่นี่บ้านพี่น้องสิมีบ่เนาะทางอีสานก็สิมีอีดอกเนาะนี่เด้หมากมันก็หลายเลยพี่น้องเอ้ยกกนี่พู้นเป็นลำๆอยู่กกนี่นี่แหละว่ามันแสบแน่ค่ะนี่ไงนี่ไงบอกว่านี่แล้วก็สิปิดมากินกันพี่น้องเดี๋ยวสิปิดมากมันไปลองกินเบิ้งว่ากกนี่สิแสบบ่หรือบ่นี่หมากมันหมากตัวมันสุกแน่มันก็กำลังเป็นแดงๆตัวมันสุกแห้งมันก็ดำพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิเก็บไปกินนี่เก็บอะไรล่ะลูกว่านี่มื้อนี้ก็มาหว่านไก่คือเก่าพี่น้องเอ้ยเพราะว่าหว่านละสูตรหนึ่งหว่านละตาหนึ่งมันบ่ค่อยพอก็ได้มาหลูดหว่านอีกรอบสองหั้นนะนี่ก็สิเป็นข้าวปลูกข้าวปลูกสอบเดียวนึงดอกนี่พี่น้องว้ามักว่าหัวมักใหญ่มักใหญ่พี่น้องเอ้ยยกฝาดกกนี่เดี๋ยวสิพาเบิ่งกาที่บ้านไปเดี๋ยวเมื่อวานสองมื้อฝนตกมันโถมกันเบิดกะตานี่ที่ข่อยบ้านมือนั้นพี่น้องแล้วบ้านแล้วตอนแรกมาผัดฝนตกฝนตกแล้วมันไหลโหมกันเบิดเขามันไหลตอมเขาก็เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ นี่มันก็ถ้ามันเกิดมันสิเป็นยุมเป็นยุมหั่นแหละเนี่ย มันไหลไปกองกันอยู่เด้เพราะว่า เขามันบ่ทันได้จับบ่ทันได้ออกห่างสำนะ กำลังบานแต่ผัดฝนผัดตก ตกใส่ ลุงเพิ่นขาดหน้าอยู่ ตาโอลีเพิ่นก็สิเก็บสาย สายไว้ สิเก็บสายม้วนไปเพราะว่าดูดน้ำพอเบิดล่ะ จะเฮ็ดหยัง
ใช่
โอ้รู้รู้รู้ รู้มากเลย
ไปลุทุกยามนั่นแหละ
พันไปนะจะบอก
ให้ดูพันน้อยๆที่อันนี้มันเอาไว้เด้
พ่อไว้ใส่ถึงชุบแล้วนะ
เราไป ผู้ผู้อยู่ขั้นไผ่ เหยียบตรงอย่างนั้นเลย
เอาป้ามันนี่ค่อยๆทีนั้นเนาะ
นี่เออเออหมดแรงครบก่อน นี่ลุงเพิ่นก็ขาดตะกร้าไปเรียบร้อย นี่เพิ่นขาดไปเลยตะกร้า ตัวหนามันหลายหลาย เต็มอยู่ ขาดได้แล้วก็เสียเอาไหมมา แกให้มันเพียงมาหมอกค่ะนะ เอาไหมมาดึง ดึงไปให้มันเพียงเพียงกันเด้
พ่อเราไปซักยา ก็ก็ก็
นี่ลูกเพิ่นก็สิ
มาค่ะขึ้นง่อย
เอาไหมหมอก ต้องเอาไหมแกแบบนี้ได้ให้มันเพียง
การจะค่อยน่ะมีแต่ขึ้นง่อยได้ให้มันเพียง
อืม
หมอตึงทันที
มันสิเย็บบ่ออกบ่ให้มันเป็นรถแห้ง นี่ต้องเอาไหม
เข้ามาได้เลย
หมอกแบบนี้พี่น้องเพื่อไปว่าให้มันเพียง
ให้เอาโอ้แล้วแต่
อ้าวก็ทายอยู่นี่เด้ ฮะ
มัน ได้แน่นะฮะนะ
มีผู้เม่นนะว่าถึงเป็นควายแล้วจังน้อยเนาะ เป็นควายนี่เด้
ต้องเอาไหมแล้วก็ มองไปนี่พี่น้องให้เพื่อไปว่าเฮาสิบานกาให้ให้ลิ้นมันเพียง เฮาขาดแต่มันยังเป็นโลกกเล็กเด้ถ้าเฮาหว่านโดดไปดินบ่เพียงมันสิ ตกในของเข่งรถไถ ก็ต้องเอา เอาไม้หมอก แบบนี้
เออนึ่งอะไร
ให้มันเพียง อืม
เลี้ยงผักอะไรเนาะ
เวลาเราดึงไปแล้วดินมันก็สิสม่ำเสมอ แกขี้ตมขึ้นมานะ ต้องใส่แห้งดึงนะพี่น้องเอ้ย แห้งคนนี่นะไม่ได้มาแห้งอีหยัง แกแบบนี้ อืม ก็โอเคพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ มาถ่ายล้างรถแล้วก็
เนี่ยไปเก็บจัก
เตาดีก็เก็บจักอยู่ตอนนี้ก็สิไปหว่านกาก่อนพี่น้องเอ้ยก็คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้แหละจังได้กะฝากกดไลค์กดติดตามให้นะพี่น้องนี่กินบอกว่า
มีช่าง
เขาว่า